สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเย้ย ช่องพาส่องเลขมหาลาโภเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านนะคะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ แอดประกอบ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าสามตัวตรงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับแอดประกอบงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองมาแล้วค่ะ ลงให้ ก่อนหวยออกแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะพี่น้อง ชุดเต็มของแอดประกอบ เลขเพิ่นก็บ่หลายหางดอกค่ะพี่น้องค่ะเลขสามตัวมีสี่หาง ศูนย์สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ สี่ห้าเจ็ด เลขสองตัวก็สิมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด หกสี่ สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสี่แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นชุดเต็มแล้วก็มีชุดตัดให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขหางเดียวโดดๆสำหรับ แอดประกอบนี่ค่ะ ขอบคุณแอดประกอบเด้อค่ะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้อง นี่สำหรับแอดประกอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขหางเดียวห้าสี่เจ็ดค่ะ แล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าสี่เจ็ดหางเดียวโดดๆงวดที่แล้วเนี่ยก็ให้ สองห้าแปดหางเดียวโดดๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ขยายให้เบิ่งจะชัด ให้เบิ่งเด็ดๆชัดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาไว้ฝากไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน หมู่เลยค่ะพี่น้องค่ะลอตเตอรี่เริ่มบ้าง แผงแล้ว เพื่อนๆกันไป รีบจัดมาไว้เลยค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆสิไปเหนือไปใต้กะ ตามอัธยาศัยค่ะพี่น้อง สำหรับอีกท่านหนึ่ง เป็นของสาวสวนแตงค่ะพี่น้องค่ะ สาวสวนแตงนี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะเลขเพิ่นก็บ่หลายหาง บางทีก็เข้าทั้งล่างทั้งบน เก้าศูนย์ห้า สามเจ็ดห้าแล้วก็ห้าศูนย์ห้า แปดเก้าห้า เจ็ด เก้าห้า แปดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแปดหก เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก อุ้ยประมาณค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์ห้า หกห้า เจ็ดห้า แล้วก็แปดเก้าค่ะ ว่าผิดว่าถือขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่แว่น มองไม่ค่อยเห็นค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ สาวสวนแตงนี่แม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ